และเมื่อพับเบาะเรียบหมดแล้วนะฮะทั้งแถวสองแถวสามมันก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็นแบบ พื้นเรียบนะครับซึ่งก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าพูดถึงรถอเนกประสงค์ของ Suzuki ที่จำหน่ายในประเทศไทยแล้วหลายท่านก็คงจะนึกถึง Suzuki Ertiga ครับ ซึ่งเป็น Mini MPV ที่จำหน่ายมาก่อนหน้านี้และรวมไปถึงรถสายลุยอย่าง Suzuki Jimny ครับที่ต้องบอกว่าหลายคนนั้นอยากจะเป็นเจ้าของเหลือเกิน แต่โควต้าหมดแล้วแน่นอนครับว่าถ้าคุณอยากได้รถเจ็ดที่นั่งแต่สามารถลุยได้ไม่ถึงขั้นบุกป่า นี่คือรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Suzuki ครับ Suzuki XL7 Suzuki XL7 นะครับถือว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่ม Mini Crossover ซึ่งก็มันก็คือการเอา MPV มาตกแต่งพิเศษถ้าใครจะคิดว่านี่คือการเอา Ertiga มาตกแต่งใหม่แล้วก็ยกตัวรถสูงก็คงจะพูดแบบนั้นได้แต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ Suzuki XL7 ตัวนี้นะครับมีการใช้พื้นฐานของ Suzuki Ertiga ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการเอาโครงสร้างของ Ertiga มาขยายและมายืดตัวรถให้ยาวนิดหน่อย ดูจากดีไซน์ด้านหน้านะครับก็จะพบว่ามีความแตกต่างจาก Ertiga ชัดเจนโดยเฉพาะกระจังหน้าไฟหน้าและชุดกันชนหน้าเนี่ยแทบจะแตกต่างจาก Ertiga โดยสิ้นเชิงกระจังหน้าเนี่ยจะมีความเชื่อมกับไฟหน้าด้วยนะครับและตัวไฟหน้าเองก็จะเป็น แอล อี ดี และมี Daytime Running Light ในตัวนะครับต่างจากตัว Ertiga ที่จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คือโดยรวมเนี่ยด้านหน้าจะมีความ เรียกว่ามีความลุยและดุดันกว่า Ertiga ชัดเจนนะครับด้านข้างนะครับก็จะ ลักษณะก็คือ Ertiga เลยแต่ว่าสิ่งที่จะต่างก็คือตรงคิ้วขอบล้อตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำ แล้วก็ตรงกาบตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงด้านท้ายก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีสีเงิน ตกแต่งเพิ่มเข้ามาล้อลอยตัวนี้จะเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับซึ่ง Ertiga ตัวท็อปเนี่ยจะเป็น สิบห้า นิ้วและพื้นรถเนี่ยจะยกสูงขึ้นถึง สองร้อยมิลลิเมตรนั่นเองก็นั่นหมายความว่าสามารถลุยน้ำได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนั่นเองแล้วเมื่อลุกขึ้นมานะครับจะพบกับนี่ครับ ราวหลังคาซึ่งแน่นอนว่าใน Ridebuster ก็ได้เขียนบทความไว้แล้วนะครับว่าประโยชน์ของราวหลังคานั้นมีอะไรก็พูดกันง่ายๆนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นสาย adventure ไปปั่นจักรยานไปตั้งแคมป์ ราวหลังคาก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับถ้าเกิดของในรถไม่พอ ราวหลังคาก็บรรทุกได้มาดูด้านท้ายนะครับของ Suzuki XL7 จะเห็นได้ว่าตัวฝาประตูบานท้ายเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแผงด้านท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำจะต่างจาก Ertiga ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถรวมไปถึงกันชนด้านหลังครับที่จะมีลักษณะคือสปอร์ตกว่านะครับคือจะขับเน้นในเรื่องของความดุดันเหมือน เอส ยู วี นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำสลับกับสีเงินนะครับ เราจะทำเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยไปทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ส่วนประตูฝาท้ายตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบอัตโนมือนะฮะ จะไม่ได้เป็นแบบ ไฟฟ้าแล้วก็ไม่ได้มีระบบเตะเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในกลุ่มรถรุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีเลย ในกลุ่มของ XL7 ที่อยู่นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดเดียวกันกับ Honda บี อาร์ วี และ Mitsubishi Xpander Cross นั่นเอง เอาละได้เวลาไปดูภายในกัน ภายในห้องโดยสารของ Suzuki XL7 นะครับ พูดแบบโดยรวมนะฮะก็คือแทบจะเหมือนกับ Suzuki Ertiga แทบจะทั้งหมด แต่สิ่งที่จะต่างกันก็คือในเรื่องของการตกแต่งครับ โดยเฉพาะแผงคอนโซลหน้าและรวมไปถึงแผงข้างประตูจะตกแต่งด้วยลายคาร์บอน แล้วก็ยังมีในส่วนของที่เป็นสีเงินตกแต่งเป็นขอบอยู่นะฮะ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกว่าดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ไม่ได้ดูลายไม้เยอะเหมือนกับ Ertiga นั่นเอง พวงมาลัยยังคงเป็นสามก้านครับ แล้วก็ ตรงแถบเนี่ยก็จะเป็นสีเงินแทนที่ลายไม้นั่นเอง แล้วก็ยังปรับได้แค่ สองระดับ ก็คือสูงต่ำนั่นเอง ซึ่ง ก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะฮะ ในส่วนของเบาะเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ถูกตัดสลับกับเบาะผ้าด้วยนะฮะ แล้วก็ยังปรับมือนะครับ ไม่ว่าจะคนขับหรือแม้กระทั่งผู้โดยสารต่อหน้า ก็ยังคงเป็นปรับมืออยู่ โอ้ย ต้องอะไรขนาดนั้นกันวะเนี่ย เท่าที่เราลองนั่งนะครับสำหรับเบาะของ XL7 เนี่ย คือมันจะมีความคล้ายกับ Ertiga นะครับ แต่ว่า ความรู้สึกของผมเนี่ย หุ่นไซส์ เอ็กซ์ แอล อืม รู้สึกว่าก็โอเคนะครับ แอบเล็กนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นคนตัวเล็กเนี่ยไซส์ M หรือไซส์ S เนี่ยอาจจะนั่งสบายกว่า โอเค มันจะดีตรงที่ในเรื่องของการโอบกระชับตรงเนี้ยนะฮะ มันจะโอบขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้โอบแบบโอบจ๋ามาก แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ นี่คือความรู้สึกเบื้องต้นนะ นะครับ ตรงด้านหน้าของผมนี่จะเป็นมาตรวัดนะครับ ซึ่งมาตรวัดตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรืองแสง และต่างจาก Ertiga ตรงที่จอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นะครับ จะแสดงฟังก์ชันในเรื่องของ driving G-force นะครับ ก็คือในเรื่องของแรง G นั่นเอง แล้วก็ยังแสดงผลเป็นจอสีด้วยนะฮะ มีแสดงในเรื่องของ การใช้คันเร่ง และรวมไปถึงเรื่องของแรงบิดด้วย ตัวจอนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นจอเครื่องเสียงขนาด สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งรองรับ ทั้งวิทยุ ยู เอส บี มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ แล้วก็ยังมีระบบ Apple CarPlay ในตัวด้วยนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ตัวเดียวกันกับ Ertiga ตัวท็อปนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ถือว่าใหญ่บ้านบึ้มใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวแอร์ตัวนี้จะเป็น แอร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็ ยกมาจาก Ertiga เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังเป็นโซนเดียวนะฮะ ถือว่าเย็นสบายใช้ได้ เบื้องต้นเท่านั้นนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สตาร์ทรถหรืออะไรแต่อย่างใด ก็ถือว่าโอ้โหทำงานเร็วอยู่เหมือนกัน เพื่อ <laughs> มันบิดมันดีอะโดยรวมของภายใน Suzuki XL7 เนี่ยก็ถือว่า มันก็จะมีความเหมือนกับ Suzuki Ertiga นี่แหละครับ แต่ว่าการตกแต่งเนี่ยมันจะไปในทางสปอร์ตนะครับ ซึ่งก็จะตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่ อายุอ่อนกว่านะครับ แล้วก็ต้องการรถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง แล้วก็รวมไปถึงการไปต่างจังหวัด ไปแคมปิ้งชิลๆสวยๆนะฮะ หรือแม้กระทั่งการลุยป่าแบบพอประมาณ อาจจะไม่ได้ถึงขั้น ลุยขึ้นเขากระโจม หรือห้วยคอกหมู อันนั้นหดไปให้พี่จิมนี่เขาสอยไปเล่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ XL7 ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เบาะแถวที่สองของ Suzuki XL7 นะครับ ก็ เท่าที่ลองดูโดยภาพรวมเนี่ยโอเคการตกแต่งก็จะเหมือนกับเบาะตอนหน้านะครับก็คือไม่ว่าจะเบาะแถวสองแถวสามจะได้เบาะแบบเดียวกันเลยก็คือเป็นเบาะหนังแล้วก็สลับเบาะผ้านะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอลองนั่งแล้วก็เอนหลังนิดนึงตามสไตล์นะฮะเวลาอยู่เบาะแถวสองก็ต้องเอนนิดนึงเพราะว่านั่งหลังชันไม่ไหว เท่าที่เราลองนั่งนะครับ ก็ โอเค รับแผ่นหลังได้ดีนะครับ มันจะไม่ได้โอบกระชับเหมือนเบาะหน้านะฮะแต่ก็รู้สึกว่าเออใช้ได้ นะครับ พื้นที่ วางขาเนี่ยก็ถือว่ากว้าง เบาะหน้านี้คือตำแหน่งการขับของผมนะฮะก็ถือว่าเหลือเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วน headroom ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะฮะก็ถือว่าสูงใช้ได้เลย กว้างก็ถือว่ากว้างเลยแหละนะครับ สูงกว่านี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับแต่เสียดายตรงที่ว่าไม่มีที่พักแขน แล้วก็ใครถามถึงเรื่องของตัวจุดชาร์จไฟตัวนี้ก็จะมีให้ สิบสอง โวลต์ตรงนี้ นะครับ ก็คือไปซื้ออะแดปเตอร์เอานะฮะซึ่งก็น่าจะคุ้มกว่านั่นเอง โดยรวมเนี่ยตัวนี้ก็เบาะแถวสองก็ถือว่านั่งได้สบายนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์ตรงนี้ด้วย นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสามกันนะครับว่าจะนั่งสบายขนาดไหนและจะมีความแตกต่างจาก Ertiga อย่างไรอ่ะเราไปดูกันนี่คือวิธีการเข้าเบาะแถวสามนะครับก็คือมันจะมีตรงก้านดึงนะครับตรงเบาะแถวสองก็คือดึงแล้วมันก็จะพับมันก็จะเอนด้านหน้านะครับมันจะไม่ได้ม้วนเหมือนรถ รุ่นอื่นๆแล้วเวลาขึ้นนะฮะก็ขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็ลากมาแล้วก็ดึงปุ๊บ นี่ฮะ นี่คือ เลื่อนหลังสุดละของเบาะแถวสองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเบาะแถวสามเนี่ยพื้นที่วางขานะฮะยังเหลืออยู่นะครับ ซึ่งรู้สึกได้เลยว่ากว้างกว่า Ertiga นิดนึงนะครับคือมันเพิ่มมาประมาณห้าเซนนะฮะตัวรถเนี่ยมันเลยทำให้เบาะแถวสามเนี่ย มีความกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมีลักษณะที่สูงกว่าชัดเจนคือเป็น theater seat ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนตัวเบาะเองเนี่ยรู้สึกเลยว่าเบาะแถวสามจะมีความบางกว่าเบาะแถวสองเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายมากนะครับ ตำแหน่งเบาะเอยรวมไปถึงการพนักพิงเนี่ย ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ หัวเวลาถ้าเกิดเราจะพิงใช่ไหมฮะมันก็จะติดขอบพอดีเลยนะครับฉะนั้นอาจจะต้องถลกตูดไปด้านหน้านิดนึงเพื่อที่จะให้หัวเนี่ยติดกับพนักพิงศีรษะได้นั่นเอง ถามว่า ถ้านั่งตรงอย่างเงี้ย วิ่งในกรุงเทพเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าจะวิ่งไปชลบุรีหรืออะไรพวกนี้อาจจะมีเคืองนิดนึงแต่ทั้งนี้ก็คงต้องรอได้ลองขับนะฮะได้ลองขับจริงๆบนสภาพถนนประเทศไทยที่เขาเรียกว่าดีเลิศประเสริฐศรีจริงๆก็คงจะรู้กันว่าเบาะแถวสามเนี่ยพอวิ่งทางไกลจะเป็นอย่างไรนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะก็ หุ่นไซส์ผมนั่งได้ลูกเด็กเล็กแดงนั่งได้นะครับแต่ถ้าเกิดสูงกว่านั้นก็คงจะมีปัญหานะฮะก็นั่งแถวสองไปหรือนั่งแถวหน้าก็ได้นั่นเอง นี่คือบุรุษไซส์ เอ็กซ์ แอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แอบว่ากูเหรอ เฮ้ยนั่งได้เว้ย
เฮ้ยเป็นไงไหนดูพื้นที่วางขา
นี่เหลืออยู่โถทำเป็นเล่นไป
เหลืออยู่นิดนึงใช่ไหม
นิดนึง
อ่าแล้ว
เอ้ยนั่งได้
แล้วหัว
หัวก็ติดนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเราสูงร้อยแปดสิบสอง เนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ แต่จริงเอาจริงๆอะเวลาคนนั่งทุกคนก็จะอย่างนี้แหละ
ทรมานไหม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ อ๋อปรับไม่ได้เว้ยแต่ไม่เป็นไรได้อยู่เป็นไงพิงพอดีเลย
เออได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยตื่นตื่นตื่น เฮ้ย ตื่นมาดูในเรื่องของการพับเบาะบ้างนะฮะสำหรับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เจ็ด เนี่ยแน่นอนว่าเป็นรถอเนกประสงค์ทั้งทีมันก็จะต้องตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตและรวมไปถึงการใช้งานในหลากหลายรูปแบบ แน่นอนตรงที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือเบาะแถวสามซึ่งอ่ะวิธีการพับนะฮะก็อ่ะพับแบบนี้ไปปิดเก็บ พนักพิงศีรษะเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีก้านตรงนี้ นะครับก็ดึงไป ชึบ มันพับได้เลยมันพับเหมือนพับราบได้เลย แล้วเวลาดึงเบาะแถวสามนะครับก็จะมีตัวเชือกตัวนี้ก็คือคุณดึงได้เลย ดึงง่ายมาก
อืม
เหมือนแบบเวลาถ้าเกิดสมมติว่าคุณแค้นใครสักคนหนึ่งนะครับ เธอมันร้ายนักฉันเกลียดแก
ต้องขนาดนั้นเลย
บางทีเราจะมี inner กับรถอเนกประสงค์แบบนี้ไม่ได้นะครับมาดูเบาะแถวสองกันบ้างนะครับเบาะแถวสองเนี่ยวิธีการพับเราจะไม่ใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มันจะมันจะพับได้แค่นี้ เราจะต้องใช้ก้านที่จะอยู่ด้านข้างเบาะนะฮะ ก็พับอย่างนี้ไปเลยนะครับ แล้วเวลา จะให้เรียบๆก็คือมันจะมีตัวเลื่อนเบาะนะครับซึ่งจะอยู่ตรงใต้ที่นั่งเรานะฮะ ตรงนี้เลย เนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพับให้มันเสร็จสรรพก่อนแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าเป็นยังไง นี่ฮะ และเมื่อพับเบาะเรียบหมดแล้วนะฮะทั้งแถวสองแถวสามมันก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็นแบบ พื้นเรียบนะครับ ซึ่งก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ดูดาวก็ได้นะครับ หรือคุณจะหาผ้าปูที่นอนมาปู ตรงนี้แล้วก็นอนดูดาวได้สบายมากนะครับผม หรือถ้าจะให้สบายกว่านั้นนะฮะ โอ้ย ก็เป็นอย่างนี้ไปเลยก็ได้ครับผม สบาย
เอาเฮ้ยมาทำงานต่อ
<laughs> โอเคโอเคโอเคมันสบายเกินนี่แหละครับอันนี้คืออรรถประโยชน์แบบสูงสุดของ Suzuki XL7 นะฮะคือถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีจักรยานที่บ้านอย่างพี่บอลเองเนี่ยมีจักรยานนะฮะสองคันนะก็สามารถยัด เข้าไปทั้งคันได้เลยแต่ว่าจะต้องถอดล้อหน้าออกนะฮะหรือถ้าเกิดไม่สะดวกจริงๆก็ใส่ไว้บนราวหลังคาก็ได้นั่นเองนะฮะสำหรับเครื่องยนต์นะครับของ Suzuki XL7 นั้นจะใช้ชุดเดียวกันกับ Suzuki Ertiga ครับนั่นก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร เค สิบห้า บี นะครับหนึ่งร้อยห้าแรงม้าแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สี่ จังหวะแต่ได้มีการปรับอัตราทดเฟืองท้ายจาก สี่จุดสอง ไปเป็น สี่จุดสาม นั่นเองส่วนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ใช้แบบ Hardtech เช่นเดียวกับ Suzuki Ertiga นะครับแล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมการทรงตัวและอื่นๆอีกมากมายสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับ Suzuki XL7 ถ้าเทียบกับเพื่อนในตลาดนะครับในกลุ่ม Mini Crossover อย่าง Honda บี อาร์ วี และรวมไปถึง Mitsubishi Xpander Cross ขอเทียบ Honda บี อาร์ วี ก่อนละกันคือ Honda บี อาร์ วี เนี่ยอยู่ในตลาดมานานละนะครับแล้วก็ได้มีการ Minor Change ไปเมื่อปีที่แล้วก็จะเห็นได้ว่าโอเคมันก็ยังพอที่จะสู้ในบางเรื่องได้ทั้งในแง่ของความคล่องตัวแล้วก็ในเรื่องของอรรถประโยชน์ซึ่งแน่นอน Honda เนี่ยแทบจะใช้คำว่ากินขาดเลยก็ว่าได้แต่แน่นอนครับว่าความที่ XL7 เนี่ยมาใหม่โอเคความสดใหม่คันนี้ได้เปรียบแน่นอนนะครับและรวมไปถึง อุปกรณ์ที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงที่ให้มาตั้งสิบนิ้วแล้วก็รองรับ Apple CarPlay ซึ่ง Honda บี อาร์ วี ยังทำไม่ได้เลยแล้วเมื่อมาเทียบกับ Xpander Cross ซึ่งหลายคนค่อนข้างที่จะจับตามองพอสมควรด้วยราคาที่สูงกว่า XL7 ตั้งแสนกว่านะครับก็ว่ากันตรงๆว่าข้าวของบางอย่างเนี่ย Xpander Cross มีอย่างเช่น Cruise Control นะครับรวมไปถึงจอแถวสองมีให้แล้วก็รวมไปถึงเบาะหนังทั้งที่เรียกว่าเป็นเบาะหนังหุ้มทั้งเบาะนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นหนังเช่นกันแต่ว่าจะเป็นหนังสลับผ้านะครับแต่ถามว่า XL7 จัดได้ในเรื่องอะไร ในสรุปณตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นในเรื่องของ functional มากกว่าที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กว่า Xpander Cross ในขณะที่ Xpander Cross นั้นจะได้ในเรื่องของลุคที่ดูลุยกว่านั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เนี่ยคงต้องให้พี่บอลแห่ง Ridebuster ดอท คอม เป็นคนไปลองขับและ ไปจับ feeling ว่า มันจะแตกต่างจาก Ertiga หรือแม้กระทั่งเพื่อนในกลุ่มอย่างไรนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามผลการทดสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Ridebuster ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์ไซต์ ดอท เอ ดอท ที เอช ครับ และนี่คือทั้งหมดของชมรอบคัน Suzuki XL7 เจอกันใหม่ในคันต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และรวมไปถึงกด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Carsideteam และ Ridebuster ครับ